ก็ความฝันของแหม่มสองฝันจบลงไปแล้วในวันนี้ ถึงแม้ว่าเราจะมีช่วงเวลาอยู่ด้วยกันสั้นๆ แต่แหม่มเชื่อว่าทุกๆคนมีความสุขแหม่มก็มีความสุข และแหม่มมีเพลงอีกเพลงหนึ่งที่นอกจากเราจะมีความสุขกันในที่นี้แล้วเนี่ยนึกถึงคนที่อยู่ที่อื่นที่เขาด้อยโอกาสนะคะ แบ่งปันความสุขตรงนี้ให้เขาบ้าง เพลงนี้เป็นเพลงพิเศษที่พี่กี้แต่งเอาไว้และแหม่มขอเอามาร้องในวันนี้ มอบให้ทุกๆคนในที่นี้และมอบให้พี่กี้ด้วยค่ะ ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะ โลกเราที่เวียนหมุนอยู่ ล้วนมีเกิดแก่เจ็บตาย แพ้ตัวแพ้ใจไม่ได้ แม้ร่างกายมาไม่เต็ม หัวใจรักเลือดแดงฉี่ หายใจไม่ขาดตอน เนื้อตัวผิวกายเจียนอ่อน ร้อนเย็นเจ็บเศร้าเป็น อยากจะเห็นคน อยากตะโกนร้องเพลง อยากฟังเสียงตัวเอง อยากจะวิ่งอยากเดิน อยากจะมีสองมือ ไว้คอยสร้างสิ่ง แต่ยังแข็งขัน ยืนยันสู้อีก ไม่ได้หลีกไกล จะฝันแม้แค่มีสิทธิ์ หากชีวิตนั้นเลือกในที่เกิด ทุกคนเกิดมา อยากพร้อมมีครบกาย แต่ในทางของคนตรงข้ามกัน แต่ละคนที่เป็นใครให้เป็น แต่ละคนโทษใครกำหนดมา แม้มีไม่เท่าคนอื่น ขาไม่อาจยืนมือชูไม่ไหว หรือตาที่ปิดหูฟังไม่ได้ ก็มีความหมายคำว่าคน แต่ยังแข็งขัน แต่ยังแข็งขัน ยืนยันสู้ อีก ไม่ได้หลีกไกล จะฝันแม้แค่มีสิทธิ์ หากชีวิตนั้นเลือกในที่เกิดทุกคนเกิดมาอยากพร้อมมีครบกาย แต่ในทางของคนตรงข้ามกัน แต่ละคนที่เป็นใครให้เป็น แต่ละคนโทษใครกำหนด อย่าลืมแบ่งปันความรักให้กับคนที่ด้อยโอกาสเหล่านั้นนะคะ และเพลงนี้จะสมบูรณ์ไปไม่ได้ถ้าถ้าไม่มีบุคคลคนนี้นะคะ ขอเสียงตบมือดังๆแล้ว
แม้มีไม่เท่าคนอื่น ขาไม่อาจยืนมือชูไม่ไหว หรือตาที่ปิดหูฟังไม่ได้ ไม่ได้เลือกเกิดมาเป็นภาระสังคม อยากจะเห็นคน อยากตะโกนร้องเพลงอยากฟังเสียงตัวเองอยากจะวิ่งอยากเดินอยากจะมีสองมือ ไว้คอยสร้างสิ่งฝัน แต่ยังแข็งขัน ยืนยันสู้อีกไม่ได้หลีกไกล จะฝันแม้แค่มีสิทธิ์ หากชีวิตนั้น เลือกในที่ เกิดทุกคนเกิดมา อยากพร้อมมีครบกาย แต่ในทางของคนตรงข้ามกัน แต่ละคน ที่เป็นใครให้เป็น แต่ละคน โทษใครกำหนดมา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณพี่กี้มากๆที่ช่วยให้ความฝันของแหม่มเป็นจริงวันนี้
ครับ
โอ้สนุกมาก
จริงๆแล้วผมต้องขอบคุณแหม่มนะครับที่ทำให้ผมตื่นเต้นอีกระลอกหนึ่งเพราะว่า เพราะว่าตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยร้องเพลงคู่กับใครเลย แล้ววันนี้แหม่มก็มาทำให้เวทีของ ของ เอ็ม บี เค ฮอลล์ วันนี้นะมันสดใสร่าเริง คุณผู้ชมว่าจริงหรือเปล่าครับ
จริงหรือเปล่า
อ่าเห็นไหม
ไม่แต่จริงๆแล้วพี่กี้คนเดียวก็สดใสอยู่แล้ว นี่สังเกตเน็กไทเห็นไหมสีแดง <laughs> เมื่อกี้สีเหลืองใช่ไหมคะ
เมื่อกี้สีเหลือง วันนี้
ก็จริงๆแล้วแบบประทับใจมากนะคะที่
วันนี้มีหลายสีมากเลย
จริงหรือเปล่า
แต่ผมไม่บอกว่ามีสีอะไรบ้าง
แต่แต่จริงๆแล้วความฝันของเราสีเดียวกัน
ครับ
นะคะแหม่มเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าความฝันของแหม่มกับพี่กี้เนี่ยเป็นสีเดียวกัน คือให้ทุกๆคนที่นี่มีความสุขใช่หรือเปล่า
โอ้โหไม่ใช่จะร้องเพลงเพราะอย่างเดียวยังทำนายฝันได้ถูกต้องด้วยนะครับ
เออ
คุณผู้ชมนะถ้าหากว่าเลิกแล้วเนี่ยถ้าหากว่าไปสบตาคุณแหม่มเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย
คุณผู้ชมจะโดนทำนายฝันทันทีว่า เอ๊ะ คิดอะไรอยู่ในใจ รู้นะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก่อนพี่พูดงี้เสียเครดิตหมด เดี๋ยวออกไปก็มายืนจ้องตาแหม่มกันเป็นแถวสี่ได้ไง
แล้วทำไงแล้วแบบ
ฮะ ไม่ได้จ้องได้แต่ต้องคิดตังค์นะแล้วจะทำนายให้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนอะไรสองตัว อ่าอย่างนี้ดีกว่า ผมเองนะฮะก็ ตื่นเต้นจริงๆนะ อย่างที่บอกนะฮะ ก็อยากจะขอเสียงปรบมือดังๆ แล้วก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับน้องแหม่มด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวผมไปส่งก่อนนะครับ
ไปก่อนนะคะ
ไม่ไปส่งไม่ได้เดี๋ยวหลง เอาละเสร็จเราไปอีกหนึ่งคน <laughs> อะไร ไม่ใช่ เสร็จไปอีกหนึ่งคิว เออ